ขอบคุณครับขอบคุณครับ อายุวันโนสุขังพลัง
โอ้ย มึงคิดว่าเป็นพระหรือไงให้พร
มั่งมีมั่งคั่งด้วยลาภยศเงินทอง
เหมือนคนตื่นทำไงไม่รู้เราเนี่ย
สวัสดีครับ นะ
หมดยังครับให้เวลา3 นาทีครับในการมอบรางวัลนะฮะ
รอได้ยันเที่ยงคืนนะถ้ามีรางวัลนะ
นี่เจโอฟ้าใสฟ้าใส
เอาแค่นี้แล้วกันอาจารย์ไม่เป็นไรไอ้หนูไป ไปพักผ่อนไปพักผ่อนไป
แดนเซอร์ไปพักผ่อนลูก
เดี๋ยวเป็นเพลงเร็วแล้วแหละจะได้
ไม่ แดนเซอร์หรือนักดนตรีที่ให้ไปเนี่ย
อาจารย์ เอาอาจารย์ต้องไป ถ่ายรูปไปลูก ถ่ายรูปสงสัยกูต้องโดดลงไปข้างล่างนะมึงเฮ้ย
อยู่นี่แหละ
มีเก้าอี้สักตัวไหมแล้ว
เอา ถ่าย เอาขวัญเอ้ยขวัญมาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูก
จ้ะ เอาใครนั่งทับมด
อ่ะเดี๋
ใครนั่งทับมด
ยวขออนุญาตเนาะ
โอ้ตรงนั้นน่าจะมีตะปู
ก่อนอื่นผมต้องขอกราบสักการะบูชาต่อองค์พระประธานและพระอุโบสถที่ศักดิ์สิทธิ์กราบสักการะบูชาต่อองค์พระปฐมเจดีย์และเทพาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระร่วง โรจนฤทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราสักการะบูชามาตลอดนะครับ ก็ กราบ นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสทั้งอดีตและองค์ปัจจุบันนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องและแฟนเพลงพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมแล้วก็ทุกๆสถานที่ที่มาให้กำลังใจในวันนี้ขอบคุณ พี่สันตินะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกคนก็คือคุณอดิศรเป็นผู้ประสานงานทำให้ผมได้มีโอกาสมาร่วมงานวันนี้ด้วยเมื่อกี้คุยกับพี่สันติบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะเอาพี่ออสไว้ท้ายๆและมีฟอร์ต่อให้ด้วย
นี่
ขอให้ได้แล้วกันเนาะ
ได้
เป็นบรรยากาศที่ดูมองลงไปแล้วเหมือนมันมานั่งดูหนังกลางแปลงเหมือนสมัยก่อนนะเนาะ
ย้อนยุคมานั่งดูคอนเสิร์ตลูกทุ่ง เนี่ย
นี่ตรงนี้เอ๊ะทำไมพิติ มันก็ไม่มีเก้าอี้เลย
ไม่มี
นี่จริงๆถ้าเอาเก้าอี้มาตัว20 บาทได้หลายตังค์นะเนี่ย
เคยเอามาตั้งแล้วหัวหน้า
ไม่บอก
ไม่เคยเขาเคยเอามาตั้งแล้ว
เช่า ทำไมอ่ะ
มันหายไง
อ๋อ
20 บาทเขากลับบ้านด้วย โอ้โหทำไมอยู่
เขาเข้าใจผิดเลยดิ
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
ไอ้หนูเอาพวงมาลัยไปดิ
จริงๆคนที่ขายน้ำหอมอยู่ใกล้ๆองค์พระนี่ด้วยนะเอาไป
ไป ผลมาพวงอะไร
เอาด้านนอกขยับเข้ามาข้างในได้นะครับขยับเข้ามาใกล้ๆจะได้ร่วมสนุกกันหน้าเวทีวันนี้นะฮะตัวจริงเสียงจริงมาแล้วเจ้าพ่อลำวงชาวบ้าน นะครับ
ไม่ใช่เจ้าพ่อให้หวยนะ อ้าวพี่แป๊วสวัสดีครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตามวงเลยนะทำไมถึงไม่ค่อยไปต่อว่าเลย
หลังไม่ดีมันเน่าเสีย
อะไร
มันเน่าเสีย
หลังไม่ดี
มันเน่าเสียไม่ฟัง
ฮะ ขอเพลงผ่าไฟแดงได้ แสดงว่าชอบผ่าไฟแดงสิ
เฮ้ย ชอบเพลง
อย่าคิดว่าศิลปิน ตำรวจไม่จับนะเมื่อผ่าไฟแดงอ่ะจับนะนั่นเมื่อเร็วๆนี้โดน อีตอนลงไปเคลียร์นะไม่รู้จักอ่ะพอจ่ายเงินไปแล้วจะไปไหนถึงคุณอ๊อฟโอเอส
300
มาจำคุยตอนจ่ายเงินไปแล้วเนี่ย
สบายใจ
สุดยอดจริงๆเลย
อ้าว
อ่ะสนุกสนาน
ด้านล่างไหมเอ่ยพร้อมไหม
ขอบ
ถ้าพร้อมส่งเสียง เอากลับบ้านได้
อ่ะ มาเลยลำเต้ยลำโพนชมทุ่งอะไรพวกนี้นะว้าวเฮ้ยมือคีย์บอร์ดผู้หญิงด้วยเหรอโอ้ดีลูกน่ารักมาก
ผู้หญิง
ลำเต้ยลำโพนชมทุ่ง ฮะ อ๋อ เดี๋ยวขอเคลียร์เพลงคือ จะเอาเปิดแล้วมันไม่เข้าบรรยากาศต้องเล่นสดๆนะไม่ค่อยได้เจอกันต้องขออภัยด้วยนะครับบางเพลง ขอมาแล้วไม่ได้อย่าว่ากันนะโอ้เดี๋ยวผู้ใหญ่ช่วยเล่นได้ดิ โอเคไหม
ไม่เป็นไรลูกปลอดภัย
เอาลำเต้ยได้มาเลยลูกลำเต้ยได้เอา มาเลยมาเลย
เอานางรำลุกเลยจ้าลุกเลยจ้า
สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องนั้นมีทองจะให้เจ้าแต่ง วันละมาถึงยามจะพาน้องโอ้ เธอ ก็จริงนะน้องใครมองก็ว่างามตรงผิวทองจะแก้มก็กลมหลังตาก็คมละเมอมาใจ อยากรู้ว่าบ้านของใครผู้ใดและเป็นผู้สอนยามนอนละมองอีไม้กอดสองแขนของอายสอดกอดไว้ไว้ไปเมื่อตอน หอมลายก็แม่นแก้มนะหอมต่ำมาตั้งคืนหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเดินแล ก็บ่ได้ ตา มอง
เต้นกันดีๆอย่าตีกันนะ
สวยก็จริงนะสาวสาวก็จริงนะน้องแม้มีทองก็จะให้เจ้าแต่ง งั้นละมาถึงยามและจะพาน้องดูเดิน
เริ่มก็จริงนะน้องใครมองเขาว่างามทรงคิ้วต่อก็จะแค่ของลงทหารตาไม่คมหรือมันจะบ้าใจตา
อยากรู้ว่าบ้านผู้ใดผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนยามนอนแล้วก็มีไพ่กอดสองแขนของอายที่สอนก็ไม่ไหวไฟมา
มองลายก็แม่ละแก้มนางห้องตามภาษาเวิร์ดหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็พอได้ตื่นตามอง
ยันตะวันชายส่องแต่ฟังเสียงมองมาร้องรำแพน จากถิ่นลากินไกลแดน
จากถิ่นละหากินไกลแดน
แม่ยุงรำแพงรำแพงสวยดี รำแพงรำแพง
สวยดี
หุ่นที่ มันต่ำต้อยเหมือนกระต่ายน้อยเป็นคนตาดี แม่ปันทองมาร้องเรียกหา แก้วใจให้มาถึงที่ จากไป ไม่เห็นนารี
จากไปไม่เห็นนารี
ให้พี่เฝ้าคอยทุกวัน ร้าวระบมหัวใจจะขาดลอย
ร้าวร้าวระบมหัวใจจะขาดรอน
ส่วนลุงเป็นลูกยอนใจ ไม่เที่ยวบ้างไหมและไม่คนตามองชื่อแต่วันก่อนมาไปกับพี่ อานิยา นารีมาทำให้พี่ ละเมอ ส่วนเธอจะรักพี่ไหม
ว่าส่วนเธอจะรักพี่ไหม
รักไม่เล่าและไม่ฟันเลี้ยงทอง
รักรักไม่เล่าและไม่ฟันเลี่ยม อง ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยนะครับที่ให้ค่าน้ำมันเนาะ
สวนลุมและเป็นลูกยาใจ ไปเที่ยวบ้างไหมและไม่ทนตาอ่อนเชิญในวันก่อนก็ไปกับพี่อานิจจานารีมาทำให้พี่ละเมอ ส่วนเธอจะรักพี่ไหม
ส่วนเธอจะรักพี่ไหม
รักไม่เล่าและไม่ปานเลี่ยมทอง
รักรักไม่เล่าละไม่ฟันเลี่ยมทอง
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลที่ส่งมอบให้ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อเนื่องกันไปครับกับพวงมะนาวครับ